สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาช่อนข้างทางทุกท่านครับ มากับหมายเดิมอีกแล้ว วันนี้วันหยุด โอ้โห ได้หยุดงานทั้งที น้ำกำลังสวยไหล น้ำไหล น้ำไหล วันนี้เตรียมมาสองชุดนะครับ เผื่อจะไปเล่นชะโดหมายที่เคยไปด้วย เดี๋ยวมาติดตามผลงานวันนี้กันครับ
อ้าวเรียบร้อย กัดแล้วนะครับ วิ่งไปข้างในแล้วนะ ย้อนนะย้อนย้อน โอ้โอ้กัดไม่โดนตัวเล็ก ปลามตัวนิดเดียวนะ เห็นนะ ปลามตัวนิดเดียวแล้วมันกัดมันก็ไม่เอาอืมโอ้โหตัวแรก พุ่งกัดเลย <laughs> โอ้โห ตายแล้วมาตัวแรก เก็บไว้เป็นนี่ก่อน ไม้สุดท้าย นั่งพักเมื่อยหายเมื่อยแล้ว โอ้ย แดดร้อนนะครับ ลองนั่งยัดตรงนี้นะ มีตัว อืมมีจริงด้วย ตัวเล็ก กัดซะดังเลย ตรงนี้มันตื้นๆหน่อย มันจะไปลึกช่วงท้ายๆที่เราตีนั่นแหละ น้ำไปลึกตรงนั้น มีตัวมันซัดแน่นอน ไม่ต้องรอเลย แต่โดไม่อยู่อยู่แล้วมันตึก มันไม่อยู่อยู่แล้ว ว่าต้องโดนหญ้า หญ้าสูง พยายามยัดตั้งนาน เป็นตัว ธรรมดานะครับ แถวบ้านผมมนุษย์ไฟฟ้าเยอะซะด้วย โอกาสจะได้ตัวมันก็น้อยลง ได้ก็ไซส์มินิมอลเลย กัดนะครับ
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
โอ้โห ตัวที่สองก็ ไซส์พอรับได้ครับ แต้มสอง แต้มสองกี่โมง สามโมง โอเคเดี๋ยวขอปลาไปเก็บก่อนนะครับ แบตจะหมดนะครับ ก็ตกได้ตัวที่สามแล้วนะ ของวันนี้ กลัวไม่เชื่อ <laughs> ตัวที่สามครับ หาตัวที่สี่ต่อแบตจะหมดละ จบแล้วครับ คลิปวันนี้คนเดียวโซโล่ได้ สามตัวนะครับ สามตัวก็น่าจะ อืม น่าครึ่งโลนะตัวหนึ่ง แล้วก็ สามขีดตัวขีดหนึ่งตัว ก็คนเดียวได้โลอ่ะสามตัว ทั้งวันเลย ก็ดีกว่าวันนั้นหน่อยแห้ว <laughs> จบทริปวันนี้ครับโซโล่ ไว้เจอกันวันพุธหน้า